มาแล้วกรมอุตุประกาศเข้าฤดูฝนเริ่มกลางเดือนพ.ค.กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายนกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้นะครับกับผมก็มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยามาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศคาดหมาย ลักษณะอากาศช่วงฤดูฝนของประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยระบุว่า ฤดูฝนของประเทศไทยปีนี้คาดว่า จะเริ่มประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งใกล้เคียง ปกติและจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยปริมาณฝนรวมของทั้งประเทศในช่วงฤดูฝนปีนี้จะมากกว่าค่าปกติ ประมาณร้อยละสามแต่จะน้อยกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วในช่วงฤดูฝนปริมาณฝนรวมมากกว่าค่าปกติร้อยละแปดและปริมาณรวมทั้งปีมากกว่าค่าปกติร้อยละสิบเอ็ดในช่วงครึ่งแรกของฤดูฝน ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม ปริมาณฝนรวมประเทศไทยตอนบน จะมากกว่าค่าปกติประมาณร้อยละห้า แต่บริเวณภาคใต้ปริมาณฝนรวมจะน้อยกว่าค่าปกติ ประมาณร้อยละห้าส่วนช่วงครึ่งหลังฤดูฝน เดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนตุลาคม ปริมาณฝนรวมจะมากกว่าค่าปกติประมาณร้อยละสามนะครับ อ่ะหนึ่งนะครับช่วงตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมจะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง ส่งผลให้ปริมาณและการกระจายของฝนมีน้อย อาจ ทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำ ในด้านการเกษตรในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงแล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทาน ประชาชนจึงควรใช้น้ำเพื่อประโยชน์สูงสุดนะครับ ส่วนในช่วงเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุด และมีโอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ และเกิดให้สภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในหลายพื้นที่นะครับ ลักษณะอากาศทั่วไปในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงประมาณกลางเดือนมิถุนายน ปริมาณฝนประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่จะมีฝนตกร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งเว้นแต่ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมาก ในบางแห่ง ทั้งนี้นะครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย โดยมีกำลังแรงเป็นระยะระยะ ประกอบกับจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะ นอกจากนี้ในบางช่วงจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวบริเวณทะเลอันดามันแล้วทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดิเปรสชัน หรือพายุไซโคลนและเคลื่อนตัวเข้าใกล้ด้านตะวันตกของประเทศไทย จากนั้นช่วงกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม ปริมาณและการกระจายของฝนจะลดลง และอาจทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทาน เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยจะมีกำลังอ่อนลงส่วนร่องมรสุมจะเคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณตอนใต้ของประเทศจีน สำหรับช่วงตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน ประเทศไทยจะกลับมีฝนตกชุกหนาแน่นอีกครั้ง โดยส่วนใหญ่จะมีฝนตกร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่ง ซึ่งจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งในบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย จะกลับมามีกำลังแรงและต่อเนื่องมากขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนกลับมาลงพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยร่องมรสุมจะปรากฏเป็นระยะระยะ ส่วนในช่วงเดือนตุลาคม บริเวณเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปริมาณและการกระจายของฝนจะลดลงและเริ่มจะมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า โดยเฉพาะตอนบนของภาคส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไป กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางแห่ง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและตอนบนภาคเหนือ ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออก นอกจากนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยจะเริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมแทน รายละเอียดตามภาคต่างๆมีดังต่อไปนี้นะครับภาคเหนือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม กันยายนและตุลาคมคาดว่าปริมาณฝนรวมมากกว่าค่าปกติร้อยละห้าถึงสิบค่าปกติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยยี่สิบสองและหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตรตามลำดับ ส่วนเดือนมิถุนายนปริมาณฝนรวมจะใกล้เคียงค่าปกติ ค่าปกติอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามมิลลิเมตรสำหรับเดือนสิงหาคมปริมาณฝนรวมจะน้อยกว่าค่าปกติร้อยละห้าค่าปกติสองร้อยสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดือนพฤษภาคมถึงและเดือนกรกฎาคมเดือนกันยายนและตุลาคมคาดว่าปริมาณฝนรวมมากกว่าค่าปกติร้อยละห้าถึงสิบค่าปกติคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยห้าสิบหกและหนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิเมตรตามลำดับส่วนเดือนมิถุนายนปริมาณฝนรวมจะใกล้เคียงค่าปกติที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดมิลลิเมตรส่วนเดือนสิงหาคมปริมาณฝนรวมจะน้อยกว่าค่าปกติร้อยละห้าค่าปกติที่สองร้อยเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรภาคกลางเดือนพฤษภาคมเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมคาดว่าปริมาณฝนรวมจะมากกว่าค่าปกติร้อยละห้าถึงร้อยละสิบค่าปกติอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด สองร้อยสามสิบแปดและหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรตามลำดับส่วนเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมปริมาณฝนรวมจะใกล้เคียงค่าปกติค่าปกติอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสองและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามมิลลิเมตรตามลำดับ ภาคตะวันออกเดือนพฤษภาคมเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมคาดว่า ปริมาณฝนรวมจะมากกว่าค่าปกติร้อยละห้าถึงร้อยละสิบค่าปกติอยู่ที่สองร้อยสี่ สามร้อยห้าสิบสามและสองร้อยสิบแปดมิลลิเมตรตามลำดับส่วนเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมปริมาณฝนรวมจะใกล้เคียงค่าปกติคือค่าปกติอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยแปดสิบเจ็ดและสองร้อย ห้า แปดสิบห้า มิลลิเมตรตามลำดับนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยเดือนพฤษภาคมและเดือนสิงหาคมคาดว่า ปริมาณฝนรวมจะใกล้เคียงค่าปกติ ค่าปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม และ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตรตามลำดับ ส่วนเดือนมิถุนายน เดือนกรกฎาคม และเดือนกันยายน ปริมาณฝนรวมจะน้อยกว่าค่าปกติร้อยละห้าถึงร้อยละสิบ ค่าปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรตามลำดับ สำหรับเดือนตุลาคม ปริมาณฝนรวมจะมากกว่าค่าปกติร้อยละสิบ ค่าปกติอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งทะเลอันดามัน เดือนพฤษภาคม และเดือนกันยายนคาดว่า ปริมาณฝนรวมจะใกล้เคียงค่าปกติ ค่าปกติอยู่ที่ สามร้อยสาม และ สี่ร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตรตามลำดับ ส่วนเดือนมิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคม ปริมาณฝนรวมจะน้อยกว่าค่าปกติร้อยละห้าถึงสิบ ค่าปกติอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยห้าสิบสอง และ สี่ร้อยสิบเก้า มิลลิเมตรตามลำดับ สำหรับเดือนตุลาคม ปริมาณฝนรวมจะมากกว่าค่าปกติร้อยละสิบ ค่าปกติอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เดือนพฤษภาคม และเดือนตุลาคมคาดว่า ปริมาณฝนรวมจะมากกว่าค่าปกติร้อยละสิบ ค่าปกติอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด และ สองร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตรตามลำดับ ส่วนเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน ปริมาณฝนรวมจะใกล้เคียงค่าปกติ ค่าปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม สองร้อยสิบสอง และ สามร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตรตามลำดับ ส่วนพายุหมุนเขตร้อน ดีเพรสชันโซนร้อน และไต้ฝุ่น สำหรับในช่วงฤดูฝนปีนี้คาดว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยจำนวนสองลูก โดยมีอากาศสูงที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือในช่วงเดือนสิงหาคมหรือเดือนกันยายน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ สุดท้ายนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ